อัพตัวจริงหล่อแค่ไหนขอเสียงดังๆได้ไหมคะให้เท่ากับความหล่อ น้องเขินหน้าแดงแล้วถัดไปเลยค่ะ
สวัสดีครับเซนนะครับรับบทเป็นเนนใจครับผม
เป็นไงคะตัวจริงเป็นไงคะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ รับบทเป็นมีนาค่ะ
มีนาค่ะ ท่านถัดไปได้เลยค่ะ
สวัสดีครับยูโรนะครับรับบทเนนอุนครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับรับบทเป็นเนนคุณครับ
และสุดท้าย
สวัสดีครับภูวินครับรับบทเป็นไทม์ครับ
โอ้โห เสียงกำลังใจไม่แพ้กันเลยนะคะเอาเป็นว่านะไม่อยากจะให้เสียเวลากับทุกคนเนาะวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้เจอเจอกับนักแสดงจากภาพยนตร์แล้วนะคะเราก็มีคำถามเนาะที่แบบว่าแฟนคลับเนี่ยอยากจะรู้เบื้องหลังของการถ่ายทำนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะซึ่งคำถามแรกที่เขาอยากรู้ก็คืออยากจะถามกับภูวินค่ะอ่า ว่า
ครับ
นะคะเขาบอกว่าแอบเห็นภูวินเนี่ยโดนหล่อปูนด้วยอยากรู้ว่าแบบเป็นยังไงบ้างใช้เวลาแบบนานมากไหม
ก็จริงๆแล้วใช้เวลานานมากครับคือแต่ยังไงก็ไม่สามารถเทียบกับแบงค์ได้นะ <laughs> ที่ โดนไปกี่คิวนะน่าจะ
น่าจะประมาณ แปดมั้ง
โอ้โห
แปดคิวที่ต้องทำเอฟเฟกต์ครับซึ่งของผมเนี่ยยังน้อยหน่อยนั่งทำประมาณสี่ชั่วโมง
โอ้นี่น้อยแล้ว
แต่ของนี่คือน้อยแล้วครับ
น้อยแล้วสี่ชั่วโมง
ของแล้วของผมแค่คิวเดียวเองด้วยแล้วก็เข้าแค่สองซีนแต่ของแบงค์กี่ชั่วโมงอะ
อ่ะ
ประมาณห้าชั่วโมงครับอยู่อย่างนี้ทุกวัน
ผมจำได้มีอยู่วันหนึ่งแบงค์มาตอนแปดโมงบ้านแล้วเข้าซีนสี่โมง
ห้าชั่วโมง ใช่ก็คือนอนอยู่อย่างนั้นก็ประมาณก็ตีตีแบบกลมๆก็น่าจะประมาณหกชั่วโมงห
หกชั่วโมง
กชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
สี่ชั่วโมงว่าท้อแท้แล้ว
ใช่แค่ขึ้นชั่วโมงที่สองผมก็หลับคาเก้าอี้แล้วครับผม
แต่เป็นไงบ้างคะรู้สึกแบบภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองแบบว่าได้ทำออกมาให้กับแฟนคลับได้ชม
ก็พอได้เห็นฉากนั้นออกมาในโรงจริงๆพอได้ดูในรอบสื่อเนี่ยก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมาสิ่งที่เรา
อ่า ค่ะ
ไปมาในแต่ละ location ก็คุ้มแบบคุ้มที่สุดเลยเพราะพอเราได้เห็นผลงานแล้วได้เห็น feedback ของเรื่องนี้เราก็รู้สึกดีใจครับ
อยากรู้ไหมคะว่า feedback เขาสนุกกันแค่ไหน ขอเสียง feedback หน่อยได้ไหมคะ เป็นไงภูวินชื่นใจไหมคะกับสี่ชั่วโมงของเรา
ก็ชื่นใจครับผมแต่ว่าผมอยากรู้อย่างหนึ่งก็คือ feedback ของพี่อัพล่ะกับบทเตะล่ะเป็นยังไงตอนจบ
เออเป็นไงคะเป็นไงคะ น่ารัก
ดูตอนจบแล้วยังน่ารักอยู่เหรอ
อ่ะแล้วเราก็มี
ไม่ไม่ต้องให้ท่องบทสวดนะ คือหมดแล้วคือหมดแล้วจริงๆนะ
นี่เราเรา เรากำลังจะถามพอดีเลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
จริงเหรอเรากำลังจะถามว่าแบบพี่อาร์ไปยังท่องบทสวดตอนแบบปล่อยปลาได้ไหม
จริงเหรอครับ โอ้ no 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 no
นิดนึงนิดนึง
ไม่ไม่มีเลย
ไม่ไม่มีอยู่นะอยู่หมดเลยหมดเลย
หมดเลย
แล้วแล้วแล้วพี่อาร์ชอบฉากไหนที่สุดที่ตัวเองเล่น
เอ่อ
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อทุกคนรู้แล้วเรายังยัง
ก็ ก็ก็ก็หลายๆฉากนะแต่ว่าหมายถึงว่าถ้า
เป็นฉากไหนที่แบบรู้สึกว่าเราเราเล่นได้ดีแล้วก็ชอบมันมากๆมีไหมคะสักหนึ่งฉาก
อื ม อืม
เออ แฟนคลับช่วยนึกให้หน่อยค่ะ
ทุกฉากเลยต่อไปเลย
เลย
ทุกฉากเลยครับทุกฉากครับ
ทุกฉากยังไงคะ ฉากหนีผีเป็นไงพี่ยา
โอ้โอ้วิ่งวิ่งกันล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันนะตอนนั้น
เขาบอกว่าฉากหนีผีเขาชอบ
ความจริงความจริงมันก็ชอบหลายๆฉากแหละเพราะว่ามันเหมือนทุกๆฉากมันก็จะมีแบบมี
อ่า
detail ของมันเองอะไรเงี้ย
อ่าก็คือเขาเรียกว่ามีความหมายในทุกๆฉากที่เราร่วมเล่นแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะถามเอมมี่บ้างดีกว่าสาวสวยท่านเดียวด้านนี้เลยนะคะ
ครับผม
เอ่อเหมือนเอมมี่จะใช้พลังไปเยอะมากๆเลยมีแบบว่าติด character กลับไปที่บ้านบ้างไหมคะ
โอ้โห ไม่มีเลย
ไม่ ไม่มีเลยทิ้งเลยก็คือจบกองปุ๊บกลับบ้านแล้วฉันกลายเป็นคนคนเดิมของฉันเลย
ไม่มี คัดปุ๊บทิ้งเลย
อุ้ยเก่งมากเลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีอ่ะไม่รู้อ่ะ
แล้วมีฉากไหนที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบ character นี้เป็น character ที่เราแบบรู้สึกท้าทายมาก
อ๋อฉากที่ อ้วกแล้วกันค่ะฉากอ้วกเนี่ยท้าทายมากเพราะว่า
ๆอ่า
ต้องเล่นให้ผ่านแบบเร็วมากๆแล้วอ้วกเนี่ยมันน่าอ้วกจริงๆเราต้องอมเข้าไปก่อน <laughs> อยู่ตรงนี้ พ่นใส่
อ่า
แล้วแล้วพี่อัพก็อยู่ข้างๆก็อ้วกออกมาพ่นใส่ติดพี่อัพเต็มเลยแบบว่ามันเป็นแบบโอริโอแบบ
อ่า
อืมต้องให้อมเข้าไปแล้วก็แบบพวดออกมาอะไรเงี้ย
เป็นเป็น เย็นมากด้วยน้ำอ่าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ท้าทายแล้วก็รู้สึกชอบมากๆด้วย
ใช่ ตอนนั้นน้ำเย็นมาก ค่ะอีกอีกฉากอีกฉากที่ยากยากสุดคือ
อีก ฉากไหนเอ่ย
ปั่นจักรยาน
โอ้
<laughs> ซ้อนจักรยานพี่เอา
ยากจริง ยากจริงจักรยานคือยากจริงเบรกไม่อยู่เลยเบรกไม่อยู่เลยต้องมีพี่พี่เขาแบบว่าทีมงานก็จะช่วยแบบว่าเอาถุงทรายมาช่วยกันให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่ามัน
แบบ สไลด์ลง
มันหวาดเสียวจริงหวาดเสียวมากเลยแบบว่าล้มล้มได้แบบ
หวาดเสียวมากสูงมากด้วย
ล้มได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องเลยที่ใครแบบว่าดูแล้ววันนี้แล้วรู้สึกอยากเก็บ detail อีกนะคะบางตอนอาจจะเอ๊ะทำอะไรอยู่เก็บโทรศัพท์หรือพลาดไปก็สามารถมาดูได้อีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อเก็บ detail ถามอีกสามคนที่อยู่ที่นี่บ้างดีกว่านะคะว่าแต่ละคนชอบฉากไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้มากที่สุดจะเป็นฉากของตัวเองก็ได้หรือเป็นฉากของเพื่อนนักแสดงร่วมกันก็ได้
อ๋อชอบฉากที่ตัวเองโดนถีบครับ
เพราะอะไรคะเพราะอะไรเอ่ย
คือตอนแรกอ่ะคือคือตอนแรกอ่ะผมโดนถีบแค่ครั้งเดียวแต่แค่บอกเอาสองไปเลย
อ่า สองครั้ง
ก็คือหน้าข้างหลังเลย <laughs> จุกเลย
อันนั้นก็คือเป็นฉากที่สนุกแล้วก็ชอบที่สุดอ่าอีกท่านล่ะคะ
ใช่แต่แต่มันสนุกใช่มันสนุกใช่
อ่าสำหรับแบงค์ แบงค์ก็ชอบทุกฉากนะครับที่ตัวเองเล่นก็เป็นทศกัณฐ์ครับ
อืม อ่าตัว
ตัวร้ายที่รักเธอ
ถึงร้ายก็รักนะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่า เราล่ะคะเป็นไงบ้าง
เอ่อของผมก็จะเป็นทุกฉากเหมือนกันครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความที่ท้าทายและสนุกในบทที่ต้องเล่นนะครับผม
อ่าจะได้ว่าทุกคนก็คือตั้งใจ
ครับ ใช่ครับ
เล่นทุกฉากนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาแบบสนุกแบบที่ทุกคนมาดูเมื่อกี้ก่อนที่ทั้งหกคนจะเข้ามาแอบถามว่ามาดูกันรอบที่เท่าไหร่แล้วบางคนมีสองรอบ บางคนมีสามรอบด้วย โหต้องบอกว่าแบบชื่นใจมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะ น่ารักมากๆเลยนะคะซึ่งนอกจากวันนี้เนี่ยเราจะนะคะมาให้ทุกคนได้ยนชมนักแสดงแบบใกล้ชิดแล้วเรามีกิจกรรมพิเศษในการแจกของรางวัลให้กับผู้โชคดีด้วยอ่า ซึ่งทุกคนสามารถร่วมรุ้นได้นะคะเดี๋ยวเราจะสุ่ม ก่อนที่เราจะสุ่มที่นั่งแจกเสื้อ อ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา แจกนะคะเสื้อใช่ไหมอ่านะคะแจกเสื้อให้กับ ได้ยังเอ่ย โอเค สามรางวัลเนาะหรือเราขอแจกโปสเตอร์ให้ก่อนได้ไหมโปสเตอร์สามรางวัลเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า ให้แต่ละคนมีหกขอขอสามคำถามที่อยากจะถามกับแฟนคลับแต่เราจะแจกโปสเตอร์ให้สามรางวัลอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราแจกให้เก็บไว้ก่อนนะคะเรามีโปสเตอร์เนาะใช่ไหมทีมงานโอเคมีใครมีคำถามอยากจะถามกับแฟนคลับที่นี่ไหมถามความประทับใจที่ดูหนังเรื่องนี้ก็ได้หรืออยากรู้ว่าเขาจำได้ไว้ว่าหนังเรื่องนี้ฉากไหนใครทำอะไรที่ไหนยังไงเออ ยังไงยังไงดีใครจะเป็นตัวแทนขอสามคำถามเรามีโปสเตอร์สามใบ อ่ายังไงดีคะคุณ
ผมคิดออกละ
อ่า อ่าอ่า
เป๊ะพูดคำว่าเจริญพรกี่ครั้ง
โอ้ย แล้วแล้วเราเองอ่ะจำได้หรือเปล่าว่าเขาพูดทั้งหมดกี่ครั้ง
ผมอะ
อืม
รู้ จำไม่ได้เลยถามนี่ไงครับ
ขอขอคำถามที่แบบมีคำตอบได้ไหม
โอ้
คำถามที่มีคำตอบหรือเรามีคำตอบกี่ครั้งในใจอยู่แล้ว
ไม่มีเลย
มันจะ
ผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้
เมื่อกี้เลยขออีกหนึ่งคำถามที่แบบอยากจะถามกับแฟนคลับที่นี่เพื่อแจกโปสเตอร์
ใช่ คิดออกไหม
อ่ะงั้นผมมีหนึ่งคำถามแล้วกัน ตอนเริ่มเรื่องมาเนี่ยเต๊ะจะมีปั้นอะไรสักอย่างอยู่อย่างหนึ่งมีใครตอบได้ไหมว่าเต๊ะปั้นอะไร
อ่า เออปั้นอะไรเอ่ยอ่ะ
ปั้นอะไรนะ ผมปั้นอะไรนะ
เล่นเป็นคนเล่นเองต้องจำได้สิ
เราเราจำได้ใช่ไหม อ่ะอ่าเลย
ผมผมผมจำได้ผมผมมีคำตอบผมมีคำตอบ ผมมีคำตอบผมมีคำตอบ
ใครจะตอบเอามือจับติ่งหูกันค่ะอ่าเพราะว่าเยอะโปสเตอร์เรามีจำนวนจำกัดถ้าใครจะตอบ
โอเค
ให้ชูตั๋วชมภาพยนตร์ขึ้นมาค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกห้าสี่สามฝั่งนู้นอ๋อด้านด้านล่างเร็วสุดเนาะด้านล่างนะคะด้านล่างเร็วสุดเลย
โอ้เร็วมาก
อะไรเอ่ย พญานาคค่ะ ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เพราะว่าคนที่เล่นเองก็เอออะไรนะ อ่าโอเค
คำถามนี้มีส้มกี่ลูก
ฝั่งนี้ก็ชอบให้นับเนาะเมื่อกี้อะไรอะไรกี่คำนะ
เมื่อกี้เจริญพรกี่คำตอนนี้
เจริญพรกี่คำอันนี้ส้มกี่ลูกเราจำได้หรือเปล่า
ส้มกี่ลูก จำไม่ได้
แล้วแล้วเราจะเอาคำตอบจากอะไร มีในใจไหมว่ามีกี่ลูกน่าจะต้องเปิดอีกรอบแล้วให้นับ
น่า น่าจะต้อง น่าจะต้องเปิดอีกรอบครับใช่
ต้องมาดูรอบสองแล้วก็อาจจะมาเจอกับคำถามนี้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ อ่าต้องดูรอบสอง
<laughs> ขออนุญาต tie-in อ่ะคำถามที่สองใครจะเป็นตัวแทนในการถามดีคะ เอมมี่หน่อยไหม ไม่เลย อ่ะได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนหันหน้ามามองแบบกดดัน
รู้สึกกดดันมากตอนนี้
ภาพยนตร์ฉายตั้งแต่วันแรกวันไหนหรือ ฉากนั้นใครทำอะไรยังไงมีใครจำได้ไหมหรือถามความประทับใจก็ได้ที่มาดูหนังเรื่องนี้อ่า อ๋อผมก็ยังนึกไม่ออกเลยพี่ว่า
อ๋ออ๋อรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ยังไงดี
เอ่อ เต๊ะใส่นาฬิกาข้างไหนครับผม อ่าอันอันนี้ต้องแบบคนจับตาดูนิดนึง
เอออุ้ย เต้ใส่นาฬิกาข้างไหนอ่ะมีข้างบนตอบมีใครจะตอบไหมคะอ่ะโอเคเอามือจับติ่งหูก่อนเพราะว่า เรามีคู่แข่งนะ ถ้าใครจะ ตอบนะคะขอคนที่ เช็คอินที่สยามพารากอนแล้วก็ นะคะเขียนว่า มาชมภาพยนตร์ของเราวันนี้ใครทำเสร็จก่อนตอบได้เลย อุ้ยเขาทำอุ้ยเขาทำมาจากบ้านแล้วแน่เลย
เร็วมาก
โอ้ยทำมาตั้งแต่เขาขิงโคตรขิงเลยทำมาตั้งแต่เข้าแล้ว ข้างซ้าย
ถูกต้อง
ถูกต้องขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้
ถามถามต่ออีกหน่อยได้ไหมครับอยากอยากทราบว่านาฬิกาเต๊ะสีอะไรอะครับ เฮ้ย
เอ้ย
จริง
แล้วแล้วอยากถามต่อด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
แบรนด์อะไร ไม่ได้แล้วเหรอก็ฝั่งนั้นบอกส้มกี่ลูกอะก็อยากรู้บ้างถ้าเขาตอบได้ตอบได้เหรอคะอุ้ยก็ตอบได้ คุณ เอ้ย
ตัวจริง
ตัวจริง เขาตัวจริงมาก และคำถามสุดท้ายในการแจกโปสเตอร์พร้อมกับลายเซ็นจากนักแสดงจากภาพยนตร์ เริ่มค่ะ
คิดออกแล้วครับ
คิดออกแล้วครับ กี่กี่อันอีกไหม
คุณอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ไม่ใช่ถามว่าเดินกี่ก้าวอะไรอย่างงี้ไม่เอา
ไม่ใช่โอ้โหไม่ได้อ่า รูปปั้นที่กราบไหว้
มีกี่ลูก
รูปปั้นที่กราบไหว้
ที่ที่คนในหมู่บ้าน
อ่ะ
กราบไหว้ชื่ออะไร
อุ้ยมีใครจะโอ้ยมีสองคนมีไหมคะมีอีกไหม สองคนนะสองคนนะเอามีอีกอ่ะงั้นเอามือจับติ่งหู ถ้าใครจะตอบให้ ยกมือซ้ายขึ้นมาค่ะ ข้างบนสุดเลย อะไรเอ่ยเออเราแหละไม่มีใครบนสุดกว่านั้นแล้วลูก อะไรนะอ๋อรอทีมงานแป๊บหนึ่งนะคะ
เช็ค
พ่อสิงห์ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอเคนะคะและถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยเพราะเราจะทำการแจกเนี่ยเสื้อจากภาพยนตร์นะคะซึ่งผู้โชคดีของเราทุกคนได้นักแสดงของเราได้ทำการหยิบสุ่มเรียบร้อยแล้วซึ่งเราจะแจกท่านแรกนะคะเป็นของน้องเอมมี่ก่อนละกันซึ่งเอมมี่ได้หยิบเป็น ที่นั่งตัว H ค่ะใครอยู่ตัว H บ้างยกมือให้ดูหน่อยแถวไหนอุ้ยอุ้ยขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอเค น้องมี่ชอบเลขอะไรจำได้ไหมตัวเองหยิบได้เลขอะไร จะจะ
อย่าถามเลยนะเพราะว่าไม่มี
เนี่ย จำไม่ได้แล้วแค่หยิบแล้วก็ส่งเลยใช่ไหมอ่ะ ผู้โชคดีของเรานะคะนั่งที่นั่งโรงที่สิบ หมายเลข H สี่ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อยู่ไหมคะ H สี่ ยกมือหน่อย H สี่ เอ้ยใช่ไหม A B C D E โอเค M H ตัว H ฮ่องกงนะสี่นะคะและ คนที่สองคือคุณแบงค์นะคะคุณแบงค์หยิบเป็น ที่นั่งตัวอักษร E ค่ะ E อยู่ไหนคะยกมือหน่อยค่ะ โอ้เอ้ยอ๋อยาวเลยใช่ไหม E สิบสี่ค่ะ อยู่ไหมเอ่ย อ๋ออยู่โอเค เดี๋ยวให้ทีมงานเรา ลงมาได้เลยนะคะเมื่อกี้ เอช สี่ กับ M เอ่อ เอช สี่ กับ อี สิบสี่ ลงมาได้เลยลงมาได้เลย คุณอาร์ตคุณจำได้ไหมคะว่าคุณ <laughs> พี่ครับผม
ตอนผมเลือกอะผมเดินอยู่ตรงนี้
อ่าแล้วไงต่อ
ตรงนี้เลยแล้วมันมืดมาก
มันมืดมากเราก็เลย
มันมืดมากผมก็เลยบอกว่าเอาอันนี้
ดูไม่เห็นเอาเลยอ่าพี่ลงไปเลยอันนี้แหละ
เอา อันนี้
อ่านะคะ อ่าจำได้แล้วเนาะ <laughs> ที่นั่ง คิดว่าเป็นตัวอักษรอะไร I ยังไม่ใช่ H ใช่ค่ะ H H อยู่ไหนคะ อุ้ย H สิบกว่าสิบกว่า ไหนสิบถึงถึงสิบเท่าไหร่นะ H สิบแปดค่ะ มันซื้อหวยเลยถูกเลย
จิตสัมภาษณ์
ใช่จิตสัมผัสมากนะคะ โอเค ลงมาได้เลยหนึ่งสองสาม จะมี H สี่ E สิบสี่ แล้วก็ H สิบแปดนะคะ โอเค มาครบแล้วเนาะ งั้นขออนุญาตให้ทั้งสามท่านนะคะเดินเข้ามาถ่ายรูปพร้อมกันกับนักแสดง ได้เลยนะคะสำหรับในส่วนโปสเตอร์ก่อนละกันอ่า ในส่วนโปสเตอร์ก่อนละกันนะคะ ตรงกลางได้เลย นักแสดงทั้งหกท่านนะคะแยกนิดนึงฝั่งละสาม โอเค สื่อมวลชนหนึ่งร้อยแปดสิบสถาบันอยู่ด้านหน้านะคะ เราจะถ่ายประมาณร้อยช็อตนะคะเราเล่น โอ้ยช็อตแรกอ่ะเดี๋ยวเราโปสเตอร์อีกหนึ่งอันเนาะโอเคค่ะ นับหนึ่งสามกดไลค์ให้หน่อยนะหนึ่งสองสาม <laughs> ตื่นแล้วน้องตื่นแล้ว โอเค อ่าขออีกหนึ่งกล้องนะคะนับหนึ่งสองสามฉีกยิ้มให้หล่อกับบัตรประชาชน เรียบร้อยค่ะขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะคะยินดีด้วยขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสามท่านที่เป็นผู้โชคดีด้วยนะจ๊
อะไรนะ
ยินดีด้วยครับ
ะ ยินดีด้วยค่ะน่ารักมากๆอ่ะ อีกสามท่านนะคะที่เป็นผู้โชคดีสำหรับที่นั่งนะคะ โอเคชูเสื้อให้หน่อยหันเสื้อ หันเสื้อออกให้หน่อยค่ะอ่าน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้โชคดีทั้งสามท่านของเราด้วยนะจ๊ะยินดีด้วยมากๆเลยเอาละค่ะนะคะทุกท่านน่าจะแบบรู้สึก สนุกแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจวันนี้ดูหนังจบปุ๊บได้ดูนักแสดงนะคะแบบตัวเป็นๆที่นี่เลยแล้วก็นะคะสุดท้ายอยากให้ทุกคนค่ะฝากภาพยนตร์นะคะเรื่องหุ่นพยนต์ขอตัวแทนละกันฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยว่านะคะ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะถ้าสนุกก็บอกต่อ หรือว่าใครมาดูหนึ่งรอบแล้วอยากจะดูรอบที่สองรอบที่สามก็มาได้เลย
ครับผมขอฝากภาพยนตร์เรื่องทั้งหุ่นพยนต์แล้วก็ปลุกพยนต์ด้วยนะครับผมตอนนี้ที่ทุกโรงภาพยนตร์นะครับเราทั้งหกคนและทีมงานอีกหลายๆชีวิตนะครับตั้งใจทำกันมากผมเข้าใจว่าเราต่างผ่านอุปสรรคอะไรกันมามากมายตั้งแต่ การถ่ายทำจนถึงวันฉายนะครับผมก็วันนี้ออกแล้วนะครับก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับ
อ่าขอตัวแทนอีกสักหนึ่งท่านละกันให้ขอบคุณผู้ชมที่มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ของเราแล้วก็มารอดูพวกเราทั้งหกท่านค่ะ
เจริญพร เจริญพรนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาชมกันนะครับไม่ว่าใครจะมาดูกี่รอบแล้วก็ตามก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูนะครับผมแล้วก็ อุดหนุนหนังไทยกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่ะนะคะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยช็อตสุดท้ายเดี๋ยวเราจะให้ทุกๆคนถ่ายรูปร่วมกันกับนักแสดงนะคะน้องๆทุกคนหันหน้าเข้าหน้าจอได้เลยแล้วก็นะคะก้าวมาฝั่งนี้ อ่ะนะคะโอเค ด้านนี้เลยเดี๋ยวเราจะมีการเซลฟี่ทั้งวิดีโอ และ ช็อตภาพนะคะ ด้านนั้นนะถ้ามีที่ว่างอยู่ตัวเองขยับได้ไหมขยับให้มาตรงกลางได้ไหมคะ อ่าจากข้างๆกลัวมันจะเห็นไม่ชัด โอเค นะคะขยับได้นะ ขยับได้นะคะ โอเคค่ะนะคะขออนุญาตนั่งตรงนี้ด้วย <laughs> โอเคนะคะช็อตแรกจะเป็นช็อตภาพนิ่งนะคะเดี๋ยวไปจะนับหนึ่งสองสามทุกคนพูดพร้อมกันว่าหุ่นพยนต์เฮ้ค้างไว้ได้ไหมได้ไหมอ่าถ้าเสียงดังฟังชัดไม่ต้องซ้อมเอาจริงเลยนะคะพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ค้างไว้ก่อนนะสูงๆเลยโอเค ขออีกหนึ่งช็อตเป็นวิดีโอนะคะเหมือนเดิมเลยไปจะนับหนึ่งสองสามทุกคนพูดพร้อมกันว่าหุ่นพยนต์แล้วก็เฮชูมือโบกไม้โบกมือได้นะคะพร้อมนะวิดีโอนะทุกคนลงโซเชียลนะ นับหนึ่งสองสาม เฮ้ ขออีกรูปเป็นทะเลดาวได้ไหมขอแถมขอแถมอ่าขออีกรูปเป็นทะเลดาวได้ไหมน่าจะสวยมากๆเลยเพราะว่าคนเยอะมากแบตหมดเหรอคะข้างหน้า <laughs> อ๋อโอเค นะคะพร้อมนะ อ่าได้ค่ะพร้อมนะคะ นับ หนึ่งสองสาม อ้าว ข้างข้างหน้าข้างหน้าไม่ นำเลยไอทีทีทีเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมนะคะเมื่อกี้ซ้อมอ่ะนับ หนึ่งสองสาม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่วันนี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมพิเศษของเรานะคะกับ Major Star Roadshow แล้วก็ขอบคุณ นักแสดงนะคะจากภาพยนตร์ด้วยนะเดี๋ยวให้น้องๆไปเตรียมตัวนะคะเพื่อจะเจอกับแฟนคลับด้านนอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่นี่สามารถนะคะออกไปเจอกันด้านนอกได้อีกหนึ่งรอบนะคะเพราะเราจะมีกิจกรรมพิเศษบริเวณด้านหน้านะอีกหนึ่งรอบด้วยแล้วก็ด้านในนะคะต้องขอบคุณทาง สยาม